ขยายรถจากคันที่ 1 คันที่ 2 คันที่ 3 ไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันนี้คันที่ 7 แล้วฮะ ก็ถือว่าได้คุณภาพดีทีเดียวครับ ประทับใจในส่วนของ ISUZU ครับ ผมสุทัศน์พุทธซ้อนนะครับ เจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด SPS Quality นะครับดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าได้ประมาณ 5 ปีแล้วครับ ก็ขนส่งในเรื่องของสินค้าทางด้านอุตสาหกรรม แล้วก็ผลิตอาหารสัตว์เป็นหลัก เริ่มต้นจากการขนส่งสินค้า คราวนี้การบริการไม่เพียงพอก็เลยจำเป็นต้องขยายรถจากคันที่ 1 คันที่ 2 คันที่ 3 ไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันนี้คันที่ 7 แล้วฮะ ก็ถือว่าการตอบสนองของลูกค้าที่ใช้บริการเรื่องงานขนส่งของเราก็ประทับใจในเรื่องของการบริการของเราครับ พอได้มีโอกาสทำกิจการสิ่งแรกที่นึกถึงก็คืออีซูซุสงวนไทย ซึ่งอยู่ในเขตสระบุรีครับก็เลยมีการติดต่อการซื้อขายกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการบริการหลังการขายก็ถือว่าดูแลผมได้เป็นอย่างดี ซึ่งทางสงวนไทยก็มีศูนย์บริการอยู่ที่สระบุรี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริการหลังการขายมั่นใจนะครับกับทางอีซูซุสงวนไทยครับ ลึกๆเลยก็คือในเรื่องของประหยัดน้ำมันคุณภาพของตัวรถแม้กระทั่งอะไหล่ก็ถือว่าได้คุณภาพดีทีเดียวครับ ประทับใจในส่วนของอีซูซุ
ครับผมณัฐวุฒิเสเลครับขับรถมา 7 ปีแล้วครับก็ได้สัมผัสมาก็โอเคการมองเห็นการเลี้ยวการอะไรเข้าโค้งก็โอเคครับใครอยากจะขับก็ต้องมาลองดูครับว่าคุณจะไม่ผิดหวังครับ
น้ำหนักของตัวรถก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณในการบรรทุกก็จะได้เยอะ ในเรื่องของสมรรถนะต่างๆ ไม่ว่าจะขึ้นทางลาดชัน หรือแม้กระทั่งลงเขาอะไรต่างๆนะครับ ประสิทธิภาพของตัวรถก็มั่นใจนะครับว่า ISUZU ตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับผู้ประกอบการขนส่งได้ดีทีเดียวเลยครับ แต่หลักๆเลยก็คือในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเลยหลักๆเลยนะครับ เซฟตัวนี้ได้เยอะเลยทีเดียว ทำให้เรื่องของการต่อสู้กับคู่แข่งขันว่าง่ายๆเนาะ ก็สามารถที่จะแข่งขันกับผู้ร่วมธุรกิจด้วยกันได้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ครับ ก็อีกสิ่งหนึ่งที่มากับ ISUZU ก็คือ GPS Teletec ที่สามารถบ่งบอกหรือดูพฤติกรรมของคนขับได้นะครับว่ามีการขับขี่ที่ปลอดภัยไหม นะครับมีการกระชากรุนแรงมากแค่ไหน ซึ่งตัวนี้สามารถตอบโจทย์ให้กับทางผมได้เป็นอย่างดีเลยครับ อีซูซุสงวนไทยเขาก็มีการบริการหลังการขายอะไรต่างๆ เยี่ยมยอดอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นไปได้ผู้ประกอบการท่านใดอยากจะเพิ่มรถในเรื่องของการขนส่งก็เชิญชวนนะครับมาใช้ ISUZU GXZ หัวลากเหมือนผมที่ใช้อยู่ตอนนี้ครับ